การจัดอันดับประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ของ Global Firepower หรือ จี เอฟ พี ซึ่งเป็นเว็บไซต์จัดอันดับแสนยานุภาพทางการทหารของประเทศต่างๆบนโลก ได้จัดอันดับกองทัพที่แข็งแกร่งของประเทศต่างๆ ล่าสุดการจัดอันดับของ Global Firepower จาก หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ประเทศทั่วโลก โดยประเมินความสามารถทางทหาร โดยพิจารณาจากปัจจัยต่างๆ เช่น กำลังคน อุปกรณ์ ทรัพยากรธรรมชาติ การเงิน และภูมิศาสตร์ทั้งทางบก ทางทะเล และทางอากาศรวมถึงอื่นๆ มากกว่า หกสิบ รายการในการพิจารณาคะแนน โดยใช้สูตรภายในองค์กรที่เป็นเอกลักษณ์ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าประเทศไทยนั้นอยู่อันดับที่เท่าไหร่ อันดับ สิบ อิตาลี อันดับ เก้า ปากีสถาน อันดับ แปด ตุรเคียหรือตุรกี อันดับ เจ็ด ญี่ปุ่น อันดับ หก สหราชอาณาจักร อันดับ ห้า เกาหลีใต้ อันดับ สี่ อินเดีย อันดับ สาม จีน อันดับ สอง รัสเซีย และอันดับที่หนึ่งครับ สหรัฐอเมริกา ตามรายงานนะครับ สหรัฐอเมริกาเป็นผู้นำอันดับหนึ่งในโลกไม่เพียงแต่ในด้านความแข็งแกร่งทางทหารเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี การแพทย์ การบินและอวกาศ คอมพิวเตอร์ โทรคมนาคมด้วย โดยรัสเซียตามมาเป็นอันดับที่สอง และจีนอันดับที่สาม ส่วนอินเดียนั้นยังคงรักษาตำแหน่งที่สี่นับตั้งแต่ปี สองพันหก เกาหลีใต้ขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ห้า แซงหน้าสหราชอาณาจักร ซึ่งครองตำแหน่งในปี สองพันยี่สิบสาม ขณะนี้สหราชอาณาจักรอยู่อันดับที่หก ปากีสถานซึ่งก่อนหน้านี้อยู่อันดับที่เจ็ด ลดลงมาอยู่ที่อันดับเก้า ในขณะที่ญี่ปุ่นและตุรกีขยับขึ้นมาครองอันดับที่เจ็ดและแปดตามลำดับ และอิตาลีครับยังคงทรงตัวอยู่ที่อันดับสิบ และฝรั่งเศสตกไปอยู่ที่อันดับที่สิบเอ็ด เดี๋ยวเรามาทางฝั่งอาเซียนกันบ้างครับ อันดับที่เก้า ลาว หรืออันดับที่หนึ่งร้อยสิบสองของโลก อันดับแปด กัมพูชา หรืออันดับที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดของโลก อันดับเจ็ด มาเลเซีย หรืออันดับที่สี่สิบสองของโลก อันดับหก เมียนมา หรืออันดับที่สามสิบห้าของโลก อันดับห้า ฟิลิปปินส์ หรืออันดับที่สามสิบสี่ของโลก อันดับที่สี่ สิงคโปร์ หรืออันดับที่สามสิบของโลก อันดับที่สาม ไทย หรืออันดับที่ยี่สิบห้าของโลก อันดับที่สอง เวียดนาม หรืออันดับที่ยี่สิบสองของโลก และอันดับที่หนึ่งครับ อินโดนีเซีย หรืออันดับที่ สิบสาม ของโลก ซึ่งบรูไนกับติมอร์เลสเตไม่ได้อยู่ในการจัดอันดับกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกในครั้งนี้นะครับ อย่างที่เรารู้กันครับว่ากองทัพเนี่ยในหลายประเทศทั่วโลก มีบทบาทหลักคือการปกป้องประเทศและประชาชน รักษาความมั่นคงของประเทศจากภัยคุกคาม ทั้งภายนอกและภายในราชอาณาจักร รวมไปถึงการพิทักษ์รักษาปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ และในบทบาทอื่นๆ อาจจะเป็นการศึกษา วิจัย พัฒนา และดำเนินการด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหาร ยังมีด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีป้องกันประเทศอีกด้วย และช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนจากเหตุการณ์ต่างๆ โดยเฉพาะกับภัยธรรมชาติ หรือยามประชาชนตกทุกข์ได้ยาก